โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของจู Channel อยู่นะ วันนี้ผมก็จะมาสรุปโอ้ lag ไอ้เหี้ย วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับ ก็เป็นอัปเดตซูคุนะอีเวนต์ใหม่นะครับผมซึ่ง ไม่ได้เพิ่มเกาะอะไรเข้ามามากเลยนะ ไม่ไม่มีเลยแหละไอ้เหี้ย เป็นของอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เพิ่มเวลตันจาก สามแสนห้าหมื่น เป็น สี่แสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ พวกของทำซูคุนะต่างๆทั้งทั้งหลายนะครับ แล้วก็โค้ดก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ โค้ดแรกนะครับ Curse King จะได้เป็นสอง Summon Orb แล้วก็ซูนโกโจจะได้เป็น Curse Orb นะครับผมเป็นของอีเวนต์อันนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้เสกบอสซูคุนะนะครับ ของอีเวนต์ซูคุนะนะครับ โอเค มาเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมรีบไปรีบอันนี้เลยนะ โอเคห้า billion นะครับ เงิน Curse Orb นะครับผมซึ่ง Curse Orb หาจากไหนก็ได้จากการตีมอนพวกนี้นะครับ นี่ กูอัพดาบเปล่าวะ อ่าตีไปนะครับ แล้วมีโอกาส drop นะครับ เออ เออเออเออ ตีไปเรื่อยนะครับ จะมีโอกาส drop ซึ่งหน้าตา Curse Orb ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ อ่าฮะเป็นก้อนแดงๆอย่างนี้นะครับ โอ้ย lag ไอ้เหี้ยกระตุกอะไรวะเฟรมกระชากจัดเลยคอมคอมผมมันกากนะช่วงนี้ โอเค แล้วก็ซูคุนะ Core ซึ่งอันนี้ได้จากการ craft นะผม แล้วก็ยูจิ Scarf ก็คือ craft จากตรงนี้นะครับผมซึ่งใช้เงินหนึ่ง billion แล้วก็ Red Scarf ซึ่ง Red Scarf ได้จากการตีบอสซูคุนะนะครับผมแล้วเดี๋ยววิธีเสกบอสซูคุนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ เราพาไปดูวิธีทำ ซูคุนะ Core ก่อนนะครับ ให้เรามาที่เกาะแรกนะครับ มันก็จะอยู่เป็นโต๊ะ craft นะครับ อยู่ในโต๊ะเป็น item ที่ใช้ craft นะ ถ้าหมดอีเวนต์ก็จะเอาออกนะ เออไอเหี้ยกูลืมเอาซีดคอกออกเดี๋ยวเอาออกด้วย เอ้ยหรือว่าเอาทิ้งไว้วะ เออ ซูคุนะ Core นะครับ ใช้นิ้วซูคุนะสิบห้านิ้ว แล้วก็ Holy Fragment สิบอัน แล้วก็สองพันห้าร้อย gem นะครับ ซึ่งวิธีหานิ้วซูคุนะกับ Red Scarf นะครับผมจะหาเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือ เสกบอสซูคุนะแล้วก็ตีนะครับ เออ บอสซูคุนะเลือดสองร้อยห้าสิบล้านนะครับ มาตี อ่ะ นี่ใช้ Summon Orb สองอัน แล้วก็ Curse Orb หนึ่งอันนะครับ เสกไปปุ๊บ แล้วกูลืมปิด แล้วกูลืมปิด hitbox ไอ้เหี้ย skill ซูคุนะไม่ยังมี hitbox อยู่เลย กูลืมปิด hitbox แล้ว hitbox มันไม่ตรงกับเอฟเฟกต์ด้วยนะ แล้วก็ตีไปนะครับ โอเค ก็จะมีโอกาส drop จะมีโอกาส drop ทั้ง Curse Orb เอ้ย ไม่ใช่ Curse Orb ไม่ drop จะมีโอกาส drop ยูจินะครับผมเอผ้าพันคอสีแดงนะครับ ผมอาจจะมึนๆหน่อยนะวันนี้ง่วงๆไงไม่รู้ ไม่ใช่ Red Orb สิอ่ะ เป็นผ้าพันคอสีแดงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ สุคุนะคอ อ่ะสุคุนะคอจะเป็น orb อย่างนี้นะครับ เป็นก้อนแล้วก็มีเอฟเฟกต์ ส่วนนิ้วนะครับผม มันจะมีโอกาส drop นิ้วนะครับ ที่เราตีบอสเมื่อกี้จะมีโอกาส drop นิ้วแล้วก็หายได้สิบห้านิ้วแล้วก็ไป craft นะครับ เออผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะคลิปนี้ไม่รู้อะช่างมันเถอะนะโอเคนิ้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เก็บให้ได้สิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็ไป craft ซูคุนะคอมานะครับผมเป็น item แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาของออกมานะครับอ่า red scarf นะครับผมแล้วก็ กด craft ยูจิมาก่อนนะครับ เออ แล้วก็เสก แล้วก็ต้องใช้เราต้อง equip มียูจิ scarf อยู่ในตัว แล้วก็ Curse Orb อ่า ประมาณนี้สามอย่างนี้นะครับผมนี่ยูจิอันนี้จะบวก บวกเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ heal กับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ melee นะครับ อ่า ประมาณนี้ทำไมบวกแค่เจ็ดหมื่นวะ บวกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยไอ้เหี้ยยี่สิบถูกแล้วนี่หว่า โอเค เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ เออหรือว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์วะ เออช่างมันเถอะ ในสคริปต์กูเขียน ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็กด craft ไปปึ๊บ อ่าได้ละนะครับ ได้สุคุนะมาแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่านะครับ skill Z นะครับ ไอ้เหี้ยกูลืมปิด hitbox จริงนะเนี่ยเอ้ยกูปิด skill อื่นกูปิดไปยังวะ โอเค skill จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปปิด <laughs> ผมก็ไม่ได้เช็ค skill X เป็นการยิง เดินได้เดินได้นะครับ ไอ้เหี้ยลืมปิด hitbox เป็นประมาณนี้เลยนะ เออไอ้บอสโดเรมอนเกิดเลย อื้อหือประมาณนี้นะครับผม skill ไฟ arrow ไอ้ยิงธนูไฟเมื่อกี้ก็จะมี damage เผาเลยนะ แล้วก็มาดู skill C skill C จะเดินไม่ได้นะครับ ไอ้เหี้ยลืมปิด hitbox หมดเลย โอ้แต่ skill นี้ hitbox โคตรกว้างเลยนะ cooldown เร็วด้วย แต่ว่าเดินไม่ได้นะเวลาใช้ นี่ประมาณนี้นะครับ skill V นี่ สุคุนะเว้ย อือโคตรเท่อะนะครับ อ๋อไอ้เหี้ยทำไมมันเดินทะลุดินได้วะ เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปแก้ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ JOOD PIECE อัปเดตสุคุนะนะครับผม เออ ผมก็จะเบลอๆนิดนึงนะ เออ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ตอนนี้ เดี๋ยวขอตัวไปแก้ bug ก่อนนะครับผม เออ bug ดินทะลุละหนึ่ง bug เผลอลืมปิด hitbox ละหนึ่ง skill ไม่ตรง hitbox อีก โอ้ส้นตีนจริงๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ แล้วผมก็ปรับให้เงินเพชรมันตันที่หนึ่งล้านนะครับผม เพราะว่ากันเพชรเฟ้อนะครับ แบบว่าพวกโปรเสกเพชรอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามันเสกเพชรเมื่อจะได้แค่หนึ่งล้าน โอเคประมาณนี้แล้วกัน สำหรับอัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เออ กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ เออ ไปเถอะ กูมึนจัดเลยว่ะ